สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่ยี่สิบห้านะครับมาคำนวณนะครับทั้งสามนอยนะครับ นอยละสองสูตรเป็นสูตรสองตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ สำหรับวันที่ยี่สิบหกนะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับทั้งสามนอยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับสอง แปด แปด สอง เจ็ด สาม สาม เจ็ด เด่นแปดวิ่งเจ็ด นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีนะครับสี่ หก หก สี่ สี่ สาม สาม สี่ เด่นสี่วิ่งสี่ โอเคประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับไว้รวมตัวเลขทุกตัวไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ